สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัชริดา ชัดแก้ว ม สองทับเก้าเลขที่ 6 นะคะ วันนี้จะมานำเสนอผลงานทัศนศิลป์การออกแบบโฆษณาและโปสเตอร์ค่ะ งานของหนูนะคะจะมีลักษณะเกี่ยวกับความแตกต่างนะคะของ Ref Draft Trace แล้วก็ Copy นะคะ Ref หรือการ Reference นะคะ คือการอ้างอิงภาพต้นฉบับนะคะ เอามาวาดให้เป็นในลายเส้นของแบบหรือแบบของเราเองนะคะ นี่คือการ reference ค่ะ Draft คือการร่างภาพนะคะ ร่างภาพก่อนที่จะเริ่มวาดรูปรูปนั้นๆนะคะ ไม่ได้มีเจตนาจะก๊อปผลงานของคนอื่นแต่อย่างใดค่ะ Trace นะคะ คือการวาดภาพทับภาพต้นฉบับนะคะ แต่อาจจะมีการดัดแปลงพวกสีหรืออาจจะดัดแปลงอย่างอื่นเพิ่มเติมเข้าไปในภาพนะคะ แต่ว่ายังคงความต้นฉบับความเป็นลายเส้นของนักวาดภาพนั้นๆนะคะ และอย่างสุดท้ายนะคะคือการ Copy ค่ะ การ Copy นะคะเป็นการก๊อปทุกอย่างนะคะมาวาดในภาพของเรานะคะ โดยมีจุดมุ่งหมายนะคะก็คือการก๊อปก๊อปงานให้เหมือนก๊อปทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นค่ะ จุดมุ่งหมายคือความเหมือนเหมือนเท่านั้นนะคะ และสิ่งที่ได้นำเสนอไปนะคะ ก็ขอให้เป็นประโยชน์กับทุกคนด้วยนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ